เอาสองไม้ค่ะ
โอเคจ้า
ป้าคะ เด็กคนนั้นเขาเป็นใครอ่ะ
อ๋อ มันเป็นเด็กใบ้ลูกพี่สาวมันตาย
แล้วเขาทำอะไรอะคะ
ป้าก็ไม่รู้ เห็นมันมาติดป้ายรณรงค์ทุกวันเลย นี่ถ้าหนูอยากรู้นะ หนูไปถามคนนั้น คนที่กำลังเดินเข้าไปหามันน่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
โครงการต้นกล้าท้าหมอกควันนะคะ เป็นโครงการที่เน้นเรื่องของการปลูกฝังจิตสำนึก การแก้ปัญหาคุณภาพทางอากาศนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของมลพิษหมอกควันในพื้นที่ของภาคเหนือของประเทศไทย
อยากไปเหรอ ก็ลองดูสิ
เราชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเหมยค่ะ
โอเค น้องรู้จักกับเด็กคนนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูเป็นเพื่อนสนิทพี่สาวมัน
เพื่อนเราเสียเหรอ
ใช่ค่ะ
เสียเพราะอะไรอ่ะ
กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดค่ะ
แล้วเขาไปเป็นโรคนั้นได้ยังไงอ่ะ
ก็ฝุ่นไงพี่ สภาพแวดล้อมที่มันอยู่มีแต่ฝุ่น ฝุ่นแถบนอกเมืองอะพี่ มันเป็นฝุ่นละเอียด เข้าไปได้ลึกถึงกระแสเลือดเลยนะ มันต้องอยู่กับสภาพแวดล้อมแบบนั้นทุกวัน อยู่มาวันนึงมันก็ทรุด แล้วก็มาเสียไปเลย
เพราะแบบนี้เขาก็เลยออกมารณรงค์ให้พี่เขาเหรอ แล้วต้องทำยังไงบ้างล่ะ แม้จะไม่ใช่เสียงที่ดังกังวาน แต่เสียงทุกเสียงจะมีค่า ถ้าพวกเราทุกคนลงมือทำ